เหมือนดังที่เราคือพระเยซูประพฤติตามหรือเก็บรักษาพระบัญญัติของพระบิดา และอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์ ขนาดพระเยซูยังต้องรักษาพระบัญญัติแห่งรัก เพราะทุกวันที่พระองค์ออกไปทำการประกาศมันจะต้องมีคนที่เข้ามาขัดขวางและหาเรื่องพระองค์ จนเขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขน พระองค์อธิษฐานต่อพระบิดา ขอทรงโปรดยกความผิดบาปให้กับพวกเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ และพระองค์ไม่ได้ตายทันทีนะฮะ การถูกตรึงนั้นหลายคนต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะตาย พระองค์ต้องยอมทรมานจนถึงที่สุด ทั้งหมดที่ทำก็ทำเพื่อคุณ เพราะพระองค์ต้องการที่จะให้คุณได้บังเกิดใหม่ นี่แหละคือความรักที่พระเยซูเก็บรักษาเอาไว้ และพระองค์ก็อาศัยอยู่ในความรักของพระบิดา และพระองค์ก็ตรัสว่าพวกท่าน จงเก็บรักษาบัญญัติของเราไว้ เพื่อท่านจะอาศัยอยู่ในความรักของเราด้วยเช่นกัน เราต้องเรียนรู้ที่จะมีความอดทนต่อการทนทุกข์นะฮะ อย่าด่วนตอบสนองต่อทุกเหตุการณ์ อย่าให้ใครลากคุณออกจากบ้านแห่งความรัก